ไปค่ะเพื่อนๆ เลิกงาน 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงครึ่ง 6 โมงเช้า เดินทางกลับบ้านไปด้วยกัน ช่วงนี้จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ หิมะก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ ดูได้ ถนนเริ่มแห้ง แต่ลมแรงมากเลยนะคะ เย็น เย็น หนาว หนาวยังหนาวอยู่ ออกกะมาตอนดึกตาก็ยังบวมๆนะคะ ดูตายายฉิมนะ เดิน เดินต้องคอยหลบแดดที่มันส่องกระจกนะคะ เพราะมันเข้าลูกตาแล้วมัน เขาเรียกอะไรอะ มันแยงตาเนาะ เช้าๆก็จะช่วงนี้ถนนดีก็คนเฒ่าคนแก่ก็จูงหมามาเดินกันแล้วนะคะ ตอนเช้าๆ เราเป็นคนกลางคืนค่ะ ทำงานกลางคืนนะคะ <laughs> อาชีพเป็นคนกลางคืนค่ะ <laughs> โอ้ยแดด โอ้โห พี่น้อง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง โอ้ยตายละ ตรงนี้เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ลมแรงมากเลยค่ะ ค่อยไม่ต้องเดินไวเลยนะคะ ลมมันพัดค่อยไปข้างหน้าเลย ดูเนี่ยค่ะ ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน ดินแดนแห่งความหนาวเหน็บ มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะนะคะ จมูกเริ่มแดงแล้วนะคะ ดีว่าจะหยุดงานแล้วก็เลย เออ โอเค ถ้าเป็นไข้ไม่สบายก็ไม่เป็นไร นอนอยู่บ้านเนาะ <laughs> นอนอยู่บ้านกัน แดดดีแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็จะออกแล้วก็หิมะก็เริ่มละลายละ วันนี้เอาผ้าพันคอแบบบางมา <laughs> จมูกมันเย็นนะ จมูกค่อยแดงเลยเห็นไหม <laughs> จมูกค่อยแดงเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่น้องบ้านเราก็คงจะเล่นสงกรานต์กันนัวเลยนะ ทางโซนต่างประเทศก็หนาวเย็นนัวเหมือนกันนะคะ เทิงหนาวเทิงจักว่าสิเว้าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกนี่ สิว่าสบายก็สบาย สิว่าลำบากก็ลำบาก ลำบากคือลำบากด้วยความหนาวเย็น อากาศมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง สู้กับความหนาวเย็นอยู่ประมาณ 8 เดือนเด้อค่ะ อยู่ฟินแลนด์นี่ เดือนนี้เดือนเมษา เมษา พฤษภา มิถุนานะคะ มิถุนานี่ก็จะเริ่มอุ่นขึ้นมาเยอะ มิถุนา พฤษภา พฤษภานี่ก็คือเป็นหน้าร้อน เข้าสู่หน้าร้อน ก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิก็จะยังเย็นอยู่นะคะ อากาศก็จะประมาณ 2-3 องศา แต่ว่ามันลมมันแรงมันก็จะเย็นเพิ่มขึ้นมา เราก็อยู่มาตั้ง 10 กว่าปีก็อยู่ต่อไปนะคะ <laughs> อยู่ต่อไป เพราะว่าเคยกลับเมืองไทยไปตอนเดือนเมษานะพี่น้อง มันร้อนมาก ร้อนจนข้อยอยู่ได้ 2 อาทิตย์ ข้อยอยากจะกลับมาที่ฟินแลนด์เหมือนเดิม แล้วข้อยบอกมันร้อนมากเลย เคยชินกับอากาศหนาวแล้ว โห แดดดีมากเลยนะคะ แดดดีมากเลย มื้อนี้ข้อยสิเว้าสองภาษาเด้อพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาแล้วก็ภาษากลางเด้อ <laughs> แปลกันเอาเองเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แปลกันแบบนัวเลยเด้อมื้อนี้ สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ม่วนนำพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ไปเล่นสงกรานต์ ยายฉิมกะเฮ็ดงาน กะยังสู้กับความหนาวเย็นอยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ว่าสิกลับเมืองไทยกะบ่ได้กลับอีกตามเคย สงสัยจะได้กลับปีหน้า ค่าตั๋วเครื่องบินแพงมากเลยค่ะ เบิ่งตอนต้นปีน่ะมันประมาณ 2,000 กว่ายูโร ก็เลยระงับการเดินทาง เพราะว่าเสียดายเสียดายเงินตรงนั้น เอาเงินในส่วนนั้นน่ะ ไปซื้อหมูให้ลูกเลี้ยงดีกว่า ก็เลยบ่ได้เดินทางกลับ แต่ว่าปีหน้านี่คือเฮาบ่ได้มีภาระอิหยังหลาย เฮาก็สิมีพอมีตังค์เจียดมาซื้อตั๋วเครื่องบินเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันก็สิได้กลับอยู่ดอกคือปีหน้า โอ้ย ย่างมาไกลแล้ว หนาวเย็นจมูกแล้วเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันใหม่ ซอยย่างไปคุยไปฮอดบ้านมันก็แบบสิโดนเนาะ สิลงไลฟ์สด ไลฟ์สดอีกแล้ว <laughs> เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย เลิกงานกะดึกมาสิเป็นเออเหลอแบบนี้แหละ เราเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ คนอยู่แดนไกลเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ สุผู้สุคน ขอบคุณมากมายที่เข้ามาเติมเต็ม <laughs> เติมเต็มใน ณ ที่นี้หมายถึงว่ากำลังใจ แล้วก็เฮ็ดให้เฮามีเพื่อนคุยเพิ่มขึ้น คลายความคิดฮอดบ้านเฮาได้ในระยะหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย